บุ๋ม ปนัดดา สวยทะลุจอ บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี คุณแม่ลูกอ่อนวัย 47 ปี ที่เพิ่งได้คลอดลูกชายออกมานั้น ได้ออกมาโชว์หุ่นสวยแซ่บ ให้บรรดาแฟนคลับได้ชื่นชมหุ่นที่สวยงาม สมกับเป็นซุปตาร์ตัวแม่ ซึ่งหลังจากที่บุ๋ม ปนัดดาได้โพสต์ออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ อย่างเช่น แม่แซบสวยแซบมาก ไฟลุกค่ะแม่ สวยมากค่ะ แม่เผ็ดฮอตสไปซี่ ยอมแม่ค่ะ แซบมาก ไปให้สุดเลยจ้า แม่คนสวย